สวดสวดปาดมาสะอ่อนขบวนแห่ ผู้ข่อยมาบ่ท่านเดี๋ยวมากัน เห็นแต่หลังไวๆว่านั่งล่ำมา อ้าวผ่านไปนะครับผมการแสดง
ข่อยย่างน้ำกลอยู่ข่อยว่าสิมาคุมนั่งไหอยู่
<laughs>
บอกว่าแมนข่อยว่าสิมาคุมนั่งไหมอยู่
นั่งไม่ใช่อยู่เนี่ย
เอ้าเดี๋ยวเจ้าว่าเห็นติย่างโดยลายโดยลายกันน้ำกล
เอาจี้
เออ
นั่งไม่จีน่ะ
นั่งไหมด้วยนั่น
เห็นแต่หลังไวๆเนาะ
เออห้างอีโอ้ห้างนั่งว่าท่านได้ออกจากดักแด้อยู่
กูนั่งกัน บอกว่าทัวเอานะครับผ่านไปคือการแสดงฟ้อนนะครับสำหรับขบวนแห่นั่งไหมเทศกาลงานไหมงานผูกเสี่ยวประจำปี
หยอกลูกหยอกหลาน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ข่อยถามเจ้าในบัดนี้
แม่ยัง
เป็นงานไหมหรืองานลูกซีนดิ
เอาขึ้นบางสัน
โอ้ยข่อยเข้ามาข่อยเห็นแต่ลูกซีนเต็มงานอยู่
ลูกสิ้นสตี
ไม่หยังสั่น
มีหอดน้ำบักเผาไปยังกลับไปฟังผุนมิตรน้ำ
ก็จะถามหาอยู่โอ้ยข่อยจะไปซื้อไหมข่อยว่าจะได้ไหมจากโต้งสันเนาะ
ว่าสีย่างเข้าไปทางในกับบักกล้าเข้าไป
ไปหยัง
แง่กันอยู่ว่าสันแง่กันอยู่ว่าสัน
อ่ะโต้เขาเจ้ามาความอบอุ่น
<laughs> ถือว่าไม่ได้จัดนานช่วงโควิดเมื่อกี้
ครับ
นะครับก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็อยากให้พี่น้องได้ผ่อนคลายบ้างมีความสุขบ้างนะครับปีนี้ก็ได้ได้จัดใหญ่
ปีนี้ก็เลยปีปีนี้ก็เลยจัดใหญ่เลย
นะครับใหญ่ก็สุปี แมน
ครับ
ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับในงานราชการของทางจังหวัดขอนแก่นของเฮาเอาโรงเรียนเฮามีรางวัลอย่างแน่พี่เต้นะครับผมว่าสิเป็นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับโรงเรียนของเฮานะครับได้เข้าร่วมการประกวดดนตรีพื้นเมืองวงโปงลางนะครับเนื่องด้วยเทศกาลงานไหมนานาชาตินะครับโปกเสี่ยวของเรา
ครับ
ปี หกสาม
ปีหกสาม
โรงเรียนเฮากับมีการได้ส่งเข้าประกวดคนได้พอออกอะไรนะครับ
ครับผมครับ
ในปี หกสี่ นะครับได้รับรางวัลดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้เข้ารับรู้พระราชทานพร้อมในปี หกสี่ ครับ
ครับผมเด็กน้อยเฮ้าถึงจะเป็นโรงเรียนเล็กแต่ก็คับคั่งด้วยคุณภาพ
แปด ใช่ คุณภาพถูกต้องครับอีกรางวัลหนึ่งครับ
ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเอาก่อนขึ้นที่ไปไว้แถวหกหกหกร้อยพอนะ
ปัจจุบัน <laughs> หกหาหกหาเออ
ตี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าปัจจุบันนะครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศการประกวดบทเพลง
แมนครับ ครับ
ส่งเสริมจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา
อืม
ในหัวข้อครูรักเด็กเด็กรักครูอันดับสองนะครับ
ครับ
ได้แก่ผลงาน คุณครูผมครับนะครับของทีมเมโลดี้ไทยบ้าน
อืมสะอ่อน ครับ
นะครับโดยรางวัลได้รับรางวัลจาก
ครับ
ผู้รุสภาผลนี้ครับ
อาสะอ่อน
อ่าอีกรางวัลหนึ่งครับปีเดียวกันเลยนะครับปีนี้เลยนะครับรางวัลกระดานทองคำนะครับครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนาฏศิลป์
แม่ ครับ
นะครับได้รับการคัดเลือกบุคลากรทางการศึกษาดีเด่นนะครับรางวัลกระดานทองคำสังกัดองค์การปกครอง ส่วนท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่น
ครับเอาสวดๆให้เพื่อนในพี่น้องโอ้ยเน้นคุณภาพอีหลีโรงเรียนเฮา
เมนครับ
นะครับผู้ใดอยู่ทางอำเภออุบลรัตน์อยากเอาลูกเอาหลานไปเรียนโรงเรียนอบจ
สวดสวดครับ ครับ
ไปโลดผู้วัดเออผู้วัด
ผู้วัด
แมนครับ
โรงเรียนในสังกัดอบจได้เยอะนะครับ
ถูกต้องมีหลายโรงเรียนด้วย
มีหลายๆโรงเรียนนะครับทางอบจทางอบจสนับสนุนนะครับทางองค์การบริหารเท่า
นะครับผมแล้วก็ ครับไม่ ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬา แล้วก็ด้านวิชาการเอาเมิดดนตรีพร้อม
เอาหมดความเป็นเลิศ
ถูกต้องครับ
เมนครับความเป็นเลิศปฏิวัติส่งลูกส่งหลานไปได้ยังนี่แหละครับแนวใด
แมน
ยืนเขาหมอแค่แม่อยู่นี่
ต้นกล้าทางวัฒนธรรม
เมนครับแต่ว่าปลูกปลูกไปโดนเลยนะ
ครับผม คือบางสัน
เน่า
เอาโดยการนำของนะครับผมท่านดรพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับบอกเอิดคนดูๆจะคอยห้างเทียปีหนาได้งบมาจากสามสี่แสนเป็นสลนอง
ครับ ยะบาปีนาทอง
คือบางสัน
ห้างเทียเล่ายางรอนี่ห้างเทียเล่ามาไล่มาแห่เฮา
<laughs> แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับสำนักวัฒนธรรมนะครับจังหวัดขอนแก่นผู้จัดงานนี้นี้ขึ้นนะครับผมความหักความเพ่งจากพี่จากน้องนะครับฝากวงโปงล่างน้องไม่
ครับ
นะครับโรงเรียนภูวัดวงโปงล่างภูวัดจรัสศิลป์
ภูวัชรศิลป์
นะครับผมโดยการนำของคณะผู้บริหารของเรา
ครับผม ฝากไว้ใน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากไว้ในหัวใจ
แมน ครับ
นะครับเป็นมีวงอื่นมันมีใสแล้วก็ขอไปแง่อีกวงหนึ่งอยู่ในหัวอกหัวใจ
อืม ครับ แมน เออถือว่าเป็นน้องไหม
ครับ
ฟ้อนถือกันแน่ฟ้อนมาถือกันแน่แต่ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องชาวขอนแก่น